สวัสดีครับ วันนี้พบกับ เอส ซี หนึ่ง นะครับผมก็วันนี้หนึ่งก็จะมานำเสนอในรุ่นของสี่ประตู ยกสูงเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นรุ่นเกรด ZP นะครับ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันสีดำตัวนี้เลยนะครับผม ก็ด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าโครเมียม แล้วก็ตัวนี้เขาจะเรียกแบบ Double Dimension นะครับ จะเป็นตัวใหม่ของ Isuzu นะครับ รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ มีไฟไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็จะมีเส้นสายการดีไซน์นะครับ aerodynamic นะครับผม ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ล้ออลลอยขอบ สิบแปด เป็นสี two-tone นะครับ เป็นสองสี ถ้ารุ่นนี้จะเป็นสองสีนะครับ ครับ ด้านท้ายรถนะครับผม ก็จะมีไฟเบรกจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงดวงที่สามครับข้างบนก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้กันชนท้ายจะเป็นขั้นบันไดนะครับสองขั้นนะครับทำให้ขึ้นรถได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องถอยหลังนะครับ โอเค ก็ในรุ่นของ ZP ตัวนี้ก็คือรุ่นนี้จะขายดีมากนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อหนึ่งได้เลยนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด นะครับ ชื่อ เอส ซี หนึ่ง ครับผม ขอบขอบคุณครับ